ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันซึ่งในวันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน พฤหัสนะครับที่ 16 ตุลาคม 68 นะครับ งวดวัน พุธที่ผ่านมาเนาะ 15 ตุลาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เหมือนเดิมเนาะสายวิ่งสายรูดนะครับก็ โชคดีกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับรอบนี้ก็ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ บนเนี่ย 1 มาเนาะ1มาที่หลักหน่วยนะครับ ส่วนล่างนี่7นะครับ7มาที่หลัก10เนาะบังเอิญนะครับ2ตัวนี้ ไม่ได้มาด้วยกันเนาะมาคนละตำแหน่งกันตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่งมาล่างนะครับก็เลย ไม่เข้ากับ ชุด2ตัวที่ลุงตั่นวางไว้นะครับแต่ว่า ท่านที่นำไปใช้ในการเป็น ตัววิ่งหรือตัวรูดเนี่ยก็คงโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 68 นะครับในการ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องรับชมเนาะลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะเกี่ยวกับ รูปแบบนะครับรูปแบบในการนำเสนอนะครับ ตลอดจนการ หาผลลัพธ์เนาะ ก็ยังใช้หลักการเดิมอยู่เนาะ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ที่เอามา วางในตารางให้กับพี่น้องได้รับชมเนาะ ในหลายๆงวดที่ผ่านมาหรืองวด ล่าสุดเนาะก็ถือว่า ยังเดินตามปกตินะครับยังไม่เคยหลุดเลยเนาะท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดคงทราบดีนะครับ วันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ตัวบน3ตัวบนนอย VIP ก็คือ 561 นะครับ ส่วน2ตัวล่างก็จะเป็น74เนาะ ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาจะเป็น7เนาะ7มาที่หลัก10ล่างนะครับ แล้วก็อีก1ตัวก็คือ1เนาะ1มาที่หลัก หน่วยบนเนาะ ก็มาคนละตำแหน่งกันเนาะถ้าเกิดว่ามาด้วยกันเนี่ยก็คงจะ เข้ากับ ชุด2ตัวที่ลุงตั่นวางไว้เนาะ ลุงตั่นวาง16เนาะก็ มา17เนาะแต่ว่าท่านที่นำไปใช้ ในการเป็นตัววิ่งหรือตัวรูดนี่ก็คงโชคดีกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่16ตุลาคม68นะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ งวดประจำวันที่16ตุลาคมเนาะ ตัวเด่นตรงกลางเนาะ ลุงตั่นให้9นะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้ แถวที่1นะครับหรือว่าแถวข้างบนเนี่ย วิเคราะห์ได้7นะครับแล้วก็แถวที่2ข้างล่างนี้แล้วก็วิเคราะห์ได้8นะครับต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่1นะครับ7 7แล้วก็8ตัวนี้ก็จะเป็น6ต่อมาแถวที่2 8 8แล้วก็9ตัวนี้ก็จะเป็น7นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางเนาะจากการสังเกตนะครับ ตัวที่เหมือนกันจะเป็น7กับ8เนาะ มีทั้ง แถวที่1แล้วแถวที่2นะครับ ก็จะ ส่งผลต่อการวางชุด2ตัวไปด้วยนะครับ ทีนี้มาดู กลุ่มเลขเด่นกันเนาะ เด่นประจำงวดวันที่16ตุลาคมก็จะมี7มี8แล้วก็9นะครับ ต่อไปก็เป็นชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวเนาะก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี76 77 78นะครับแล้วก็86 88เนาะ
96 97 แล้วก็ 98 นะครับอันนี้ก็เป็นชุด 2 ตัวเนาะที่ วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้ง 2 แถวเนาะ ก็ได้ 8 คู่ ปกติจะได้ 9 เนาะก็เป็นผลมาจาก มีกลุ่มตัวเลขที่เหมือนกันเนาะก็เลยทำให้ลดลงนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ การวิเคราะห์นะครับหรือว่าการใช้รูปแบบในการนำเสนอในลุงตั่นยัง ใช้ รูปแบบเดิมนะครับหลักการเดิมนะครับเกี่ยวกับการ วิเคราะห์ผลลัพธ์เนาะเนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ ที่เอามาวางในตารางให้กับ พี่น้องได้รับชม ในแต่ละงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า ยังเดินดีตามปกตินะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับในรอบ เกือบ20เนาะ20 กว่างวดแล้วก็ถือว่า สูตรยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้เนาะยังพี่น้องก็ยังโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ